มึงชอบเหรอผู้หญิงวะเนี่ย เออแล้วก็ทุบให้มันแบนๆหน่อยถึงแม้ในสายตาคุณอาจจะมองมันก็เหมือนทงคัตสึจริงๆจะไม่เหมือนเหมือนไม่มันมีครีมใช่ไหมหอม อร่อยมาก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้ยืดไม่ได้ไม่ได้นอนมานะเจ็บคอนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหมผมจะมาทำอาหารอิตาลีผมรู้ว่าท่านผู้ชมก็ต้องบอกเออมันก็อาหารอิตาลีเหรอวันนี้ผมจะมาทำอาหารอิตาลีแบบจริงจังเลยนะครับแบบที่แบบดั้งเดิมอร่อยเลยแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าอาหารอิตาลีเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับผมอธิบายง่ายๆเลยทำไมผมถึงอยากจะมาทำอาหารอิตาลีวันนี้ใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราเปิดล็อกดาวน์แล้วไม่ไม่เปิดล็อกดาวน์มันเรียกว่าอะไรอะคายเออไอกินข้าวนอกบ้านได้แล้วอะนะครับอันนั้นอะผมก็ไม่รู้เขาให้เรียกแบบไหนกันนะอะกินข้าวนอกบ้านได้แล้วเนี่ยผมก็ไปนะครับแล้วพอเนี้ยผมไปสั่งอาหารอิตาลีกินนะครับผมไม่ชอบเพราะว่าผมเข้าใจนะผมเข้าใจเขาคือคนบางทีเราต้องทำเปิดร้านอาหารแล้วช่วงนี้มันมีแบบทั้งปิดทั้งเปิดทั้งนู่นทั้งนี่มันจะทำสดแล้วกินเลยแล้วก็ไม่ได้มันก็ต้องเก็บไว้ต้องทำเผื่อไว้เก็บไว้เอามาอุ่นอะไรอย่างเงี้ยในซอสอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมเข้าใจเขานะผมก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรแต่แค่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากกินอาหารอิตาลีดีๆอ่ะเราทำเองที่บ้านได้จริงๆนะมันง่ายแต่ที่คนทำกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีไอ้พวกอเมริกาอังกฤษคนนู้นคนนี้จีนอะไรไม่รู้มันทำมั่วซั่วแล้วชอบไปฟิวชั่นจนมันแบบพิสดารผมก็เลยรู้สึกว่าแบบคนทานอาจจะไม่ถูกปากไม่นู่นไม่นี่รู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่ามันแบบเลี่ยนอะไรเงี้ยจริงๆผมว่าผมอยากให้ลองทำดูผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับวันนี้ผมจะมาทำสองเมนูเมนูแรกคืออะไรครับคือมิลาเนเซ่จริงๆแล้วเมนูเนี้ยคือเอาลูกวัวหรือว่า veal อะไปชุบแป้งทอดแต่ว่าทุกคนก็ต้องคิดชุบแป้งทอดเป็นแค่ชุบแป้งแล้วทอดไม่ใช่ครับมันซับซ้อนกว่านั้นแล้วผมจะโชว์ให้ดูว่ามันอร่อยตรงไหนนะครับแต่จริงๆมันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันดั้งเดิมจริงๆเนี่ยลูกวัวเวอร์ชันไม่ดั้งเดิมมากแต่คนอิตาลีมันก็ทานกันคือหมูนะครับเราใช้หมูเนี่ยดีแล้วนะครับมาจากเมืองมิลานประมาณร้อยกว่าปีทางเมืองมิลานเขาจะกินกันนะครับเมนูที่สองนะครับเรากินคู่กันได้นะครับคือ linguine Broccoli ไม่ใช่บรอกโคลีเพสโต้ที่เราเคยทำนะครับถ้าใครอยากดูอันนั้นนะครับเพสโต้ที่สุขภาพดีไปดูได้นะครับตรงนี้อ่าถูกแล้ววันนี้ผมจะมาทำแบบดั้งเดิมนะครับเป็น linguine Broccoli นะครับที่มาจากเมืองคาลาเบรียนะครับทางใต้ของอิตาลีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเลือกมิลาเนเซ่นะครับหรือว่าแคว้นลอมบาร์ดีลอมบาเดียนะครับภาษาอังกฤษลอมบาร์ดีอยู่ทางเหนือนะครับแล้วก็คาลาเบรียทางใต้นะครับสองอย่างมารวมกันอ่ะเราเริ่มอย่างแรกเลยคือเราทำอะไรครับตอนนี้ผมต้มน้ำอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำพาสต้าแต่ผมจะทำหมูก่อนนะครับเราซับหมูเพราะว่าผมเพิ่งไปล้างหมูมานะครับใช้หมูส่วนไหนก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมใช้สันนอกนะครับ แล้วคนดูชอบถามว่าผมชอบจับจมูกเป็นอะไรผมจะบอกคุณให้ว่าผมเป็นอะไรผมคันจมูกครับถ้าผมไม่คันผมจะจับทำไมนะผมคันจมูกไม่รู้ทำไมผมเป็นคนทำอาหารก็บางทีมันคันอ่ะนะแล้วจะใช้อะไรไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะครับนั่นแหละเผื่อบางคนอยากรู้นะครับเราตรวจโควิดกันทุกคนครับไม่ต้องห่วงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ที่ทุบเนื้อแต่ผมไม่มีที่ทุบเนื้อที่นี่มันอยู่บ้านผมนะครับเราใช้ครกได้สากกระเบือนะครับแล้วก็ทุบให้มันแบนๆหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะชอบมองว่าแบบเหมือนทำทงคัตสึถ้าทำทงคัตสึเราไม่ต้องทุบขนาดนี้นะแต่อันเนี้ยเราต้องการให้มันบางๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะ compare ให้ดูนะครับนี่คือก่อนทุบนี่คือหลังทุบนะครับเอาประมาณนี้นะครับดูอ่ะทำทุกชิ้นนะครับวันนี้ลองทำหลายชิ้นหน่อยเพราะว่าเราให้ทีมงานเรากินกันด้วย พอเราทุบหมูเสร็จนะครับถ้าเป็นหมูชุบแป้งทอดทั่วไปเราก็จะเอาหมูใส่แป้งชุบแป้งก่อนชุบไข่แล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังเอาไปทอดแค่นั้นใช่ไหมแต่มิลาเนเซ่เนี่ยมันมากกว่านั้นนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะฝนเปลือกมะนาวนะครับถ้าให้ดีนะครับที่อิตาลีมันจะมีเมืองหนึ่งชื่อซอเรนโตแล้วมะนาวของซอเรนโตเนี่ยโหมันลูกมันใหญ่มากนะเท่านี้สองเท่าอ่ะของไอ้เนี่ยแล้วหวานเปรี้ยวอร่อยสุดๆเลยนะครับแต่เราใช้อันนี้ได้เราก็จะเอาเปลือกนะครับของมะนาวเนี่ยใส่ลงไปในแป้งนิดนึงนะครับแล้วก็ในเกล็ดขนมปังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมตอนเราทอดนะครับแล้วจะไม่มีกลิ่นคาว อย่างที่สองนะครับให้เราใช้พาเมซานชีสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เพคโคริโนก็ได้นะครับเพคโคริโนคือผมแปลง่ายๆเลยเพคโคริโนคือชีสที่คล้ายกับพาเมซานแต่ทำจากนมแพะพาเมซานทำจากนมวัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันแพงเนี่ยก้อนหนึ่งประมาณ สามร้อย สี่ร้อย กว่าบาทถ้าแบบมันมียี่ห้อแพงๆเป็นพันก็มีนะครับถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันแพงแล้วเป็นคนไม่ค่อยได้กินพาเมซานอยู่แล้วไปซื้อกราน่ากราโนพาดาโนก็ได้นะครับมันขายอยู่ทั่วไปก็ซองหนึ่งประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แต่อย่าไปซื้อไอ้แบบของอเมริกานู่นนี่นะมันไม่อร่อยมันเหม็นอันนี้จะหอมอ่ะเราฝนพาเมซานเนี่ยใส่ลงไปในเกล็ดขนมปังนะครับเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็เกลือนิดนึงเพราะว่าจริงๆพาเมซานมีเกลือแล้วแล้วเราก็มาปรุงหมูเรานะครับ แล้วขั้นตอนนี้จริงๆท่านผู้ชมไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเพิ่มเหมือนแบบทำให้เต็มร้อยอ่ะนะครับตัดมะนาวนะครับบีบลงไปในไข่นิดนึงนะครับมันจะทำให้ perfect เลยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับทำไมถึง perfect เพราะว่ามันจะทำให้ถึงแม้เราเอาไปชุบแป้งทอดก็ตามเนี่ยมันมันอาจจะมีกลิ่นไข่กลิ่นอะไรนิดนึงแต่อย่างเงี้ยเราจะดับกลิ่นไข่ไปเต็มร้อยเลยนะครับอ่ะพอเสร็จปั๊บเราก็เอาหมูนะครับชุบแป้งชุบแป้งนี่กดๆหน่อยนะเพราะว่ามันแป้งมันจะได้ติดๆหน่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชุบไข่ ถ้าเป็นพ่อผมนะครับชอบชุบแป้งชุบไข่ชุบแป้งอีกทีชุบไข่แล้วค่อยชุบเกล็ดขนมปังแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมก็ขี้เกียจนะครับแต่จริงๆแล้วแล้วแต่ถ้าผมอยากกินหนาๆผมก็จะชุบนะครับแต่วันนี้เราไม่ต้องก็ได้นะครับผมลืมคลุกให้มันเข้ากัน การที่เราใส่พาเมซานชีสลงไปเนี่ยมันจะช่วยให้รสชาติของเกล็ดขนมปังเนี่ยมันมีรสชาติที่หอมและอร่อยมากๆเลยนะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาวางไว้ก่อนแล้วก็ทำชิ้นที่สอง อ่ะพอเราชุบแป้งเสร็จนะครับก็จะเป็นแบบนี้ พอดมก็จะได้กลิ่นเกล็ดขนมปังผสมกับพาร์เมซานซึ่งมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาเพิ่มเกลือใส่ไปหน่อยนะครับนิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วเราก็ จริงๆเอาไปทอดได้เลยแต่ผมชอบให้มันบ่มก่อนนะครับก็วางไว้ตรงนี้ก่อนระหว่างนี้เราจะมาทำพาสต้าบรอกโคลี linguine บรอกโคลีนะครับเรามาทำซอสของบรอกโคลีเราดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับอันนี้ผมล้างแล้วนะครับเราก็จะตัดบรอกโคลีนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะแต่บรอกโคลีเนี่ยเป็นผักที่ ต้นกำเนิดมันมาจากอิตาลีนะคือคนโรมันสมัยก่อนเนี่ยชอบทานเพราะเขามีความเชื่อว่าบรอกโคลีอ่ะดีต่อสุขภาพเราก็เอาบรอกโคลีมาตัดประมาณเป็นชิ้นที่ใหญ่ๆมากนะครับแต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องสับไม่ต้องเล็กนะครับประมาณถ้าหัวหนึ่งก็ตัดเป็นสี่ชิ้นนะครับ อันนี้อย่าทิ้งนะตัวอร่อยเลยอันเนี้ย เข้าใจนะครับว่าคนบางคนเนี่ยจะไม่ชอบกินผักจริงๆแล้วผมว่าอาหารอิตาลีเป็นอาหารที่ทำให้คนกินผักคนที่ไม่ชอบกินผักกินได้สบายที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างเช่นซุปผักมิเนสโตรเน่ซึ่งเดี๋ยววันไหนผมจะมาทำนะครับซุปผักมิเนสโตรเน่เนี่ยคือรสชาติผักแทบจะไม่มีเลยแต่ผักเยอะมากนะครับเพราะว่าอาหารอิตาลีมันจะปรุงด้วยแบบชีสด้วยน้ำมันมะกอกด้วยมะเขือเทศด้วยอะไรรวมๆแล้วมันจะทำให้รสชาติผักหายไปจริงๆอร่อยนะลองทำดูได้แล้วชีสมอสซาเรลล่าแท้พาร์เมซานแท้เพคอริโนแท้โพรโวโลเน่แท้อะไรพวกนี้มันไม่ได้ไม่ดีต่อสุขภาพจริงมันดีต่อสุขภาพมากเลยนะครับแต่แค่ไอ้พวกชีสสังเคราะห์ชีสอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีก้านเนี้ยมันแข็งไอ้ตรงนี้เราตัดออกไปก่อนเลยแล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้สุกพร้อมกับพวกนั้นนะครับ อ่ะพอเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้มบรอกโคลีก่อนแล้วค่อยต้มเส้นอีกทีนึงได้เพราะว่าเราต้องการให้รสชาติของบรอกโคลีเนี่ยเข้าอยู่ในเส้นด้วยนะครับอย่างแรกเลยวิธีการต้มเส้นง่ายมากนะครับใช้หม้อจริงๆใหญ่กว่านี้ยิ่งดียิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแล้วก็ใช้เกลือนะครับประมาณสักกำหนึ่งใส่เกลือไปเยอะๆได้นะครับเราไม่ได้เราไม่ได้กินน้ำนะครับเรากินเส้นพาสต้านะครับทำไมต้องใส่เกลือเยอะนะครับผมผมอธิบายไปหลายครั้งแล้วเพราะว่าอย่างแรกเลยจะทำให้เส้นพาสต้าไม่ติดกันอย่างที่สองนะครับมันจะทำให้แป้งอ่ะความหนืดของแป้งเนี่ยมันออกมาจากเส้นพาสต้าแล้วมันอยู่ในน้ำนะครับแล้วเราต้องใช้น้ำพาสต้าต่อด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาบรอกโคลีลงไปต้มนะครับ ระหว่างที่บรอกโคลีต้มอยู่นะครับผมก็จะสับกระเทียม สับให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะกินแล้วแบบกัดเม็ดระเบิดกระเทียมเข้าไป ประมาณนี้นะครับกำลังดีน้ำมันมะกอก extra virgin นะครับประมาณสักหกช้อนโต๊ะนะครับทำไมเราต้องใส่เยอะใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือน้ำมันมะกอกมันดีต่อสุขภาพนะครับอย่างที่สองคือมันให้รสชาติอย่างที่สามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นส่วนหนึ่งของซอสที่เราต้องมีน้ำนะครับตอนนี้เราจะเปิดกระทะให้จริงๆผมวอร์มไว้ก่อนแล้วแต่เราจะต้องไม่ให้มันร้อนมากนะครับประมาณปานกลางแล้วเราเอากระเทียมเนี่ยเราจะไม่ได้เจียมกระเทียมนะครับ เราจะบอกว่าเจียวกระเทียมนะครับไม่ใช่นะครับ เราจะให้มันประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วถ้าสมมุติคุณกลัวว่ากระเทียมมันจะไหม้ใช่ไหมครับผมมีวิธีหนึ่งนะครับวิธีง่ายๆนะครับเอาน้ำพาสต้าเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงแบบนี้นะครับมันอาจจะกระเด็นอาจจะอะไรนิดนึงแต่ว่ามันจะทำให้กระเทียมมันไม่ไหม้ ตอนนี้นะครับเราก็ต้มบรอกโคลีอยู่นะครับเราเอากระเทียมเข้าไปอุ่นกับน้ำมันนะครับไม่ได้เจียวนะครับรอบรอกโคลีสุกกว่านี้นิดนึงนะครับระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำของที่เราจะเอาไว้ตกแต่งและกินคู่กับมิลาเนเซ่เรานะครับคือ cherry tomato หรือว่ามะเขือเทศราชินีเดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศเนี้ยเข้าไปอบนะครับอร่อยมากวิธีทำง่ายมากนะครับแล้วอีกอย่างคือปกติมันจะมีผู้หญิงบางคนชอบกินผู้หญิงบางคนก็ไม่ชอบส่วนมากผู้ชายจะไม่ชอบเลยมึงชอบเหรอผู้หญิงวะเนี่ย เออ วิธีง่ายๆนะครับการทำเราก็เอามาเรียงไว้ในถาดนะครับแล้วก็เอาน้ำมันมะกอกนะครับโรยหน่อยประมาณนี้นะครับ เกลือ ทำไมอันนี้ต้องเกลืออีกมันไม่ใช่แค่ปรุงนะครับมันจะทำให้น้ำของมะเขือเทศเนี่ยออกมาจะดูดน้ำมะเขือเทศออกมามะเขือเทศก็จะเขียวๆหน่อยทำให้คล้ายๆเหมือนเราเอาไปตากแดดแล้วก็พริกไทยนะครับวันนี้เราจะใช้พริกไทยดำแบบตำเองนะครับ เออ แค่นี้นะครับแล้วเราก็เอาเข้าไปอบไม่ต้องนานมากนะครับไฟไม่ต้องร้อนนะครับไฟอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอนะครับง่ายๆเลยนะครับเราก็จะเอาบรอกโคลีที่เราต้มเราก็ใส่เข้ามาสังเกตไหมจะไม่มีเสียง เพราะเราไม่ต้องการให้มันทอดเราต้องการให้มันใช้ความร้อนเนี่ยไปทำให้รสชาติมันเข้ากันนะครับ น้ำเนี่ยเราไม่ต้องสลัดน้ำออกนะครับเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติของกระเทียมของน้ำมันมะกอกและของบรอกโคลีเนี่ยเข้ากันนะครับน้ำเนี่ยน้ำพาสต้าเนี่ยสำคัญมากนะครับไม่ว่าคุณจะทำพาสต้าอะไรน้ำที่คุณต้มเนี่ยอย่าทิ้งนะคุณตักมาแล้วผสมได้ทุกอย่างในพาสต้าทุกอันนะครับวิธีที่ทำเส้นพาสต้าเนี่ยมันง่ายมากนะครับแต่หลายๆคนชอบทำผิดหลายๆคนชอบทำผิดตรงไหนชอบใช้น้ำน้อยไปอย่างที่สองไม่ใส่เกลือคือถึงแม้คุณจะทำกินคนเดียวคุณก็ต้องใช้หม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันมันมันต้องใช้อย่างนั้นจริงๆทุกเส้นพาสต้าที่คุณซื้อนะมันจะบอกคุณว่าต้องต้มกี่นาทีนะครับ แปดนาทีเราก็ต้องแปดนาทีเป๊ะนะน้ำเดือดใส่เกลือลงไปต้มแปดนาทีเอาขึ้นมานะครับแล้วพอคุณเอาน้ำขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ยคุณต้องตักมาเสร็จปั๊บใส่ซอสเลยใส่เข้าไปในซอสเลยนะครับแล้วก็ตักน้ำพาสต้าเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะครับมันจะน้ำไอ้พาสต้านั้นมันเป็นน้ำที่ starch มันเยอะมันจะมีน้ำเป็นน้ำที่แบบเข้มข้นด้วยแป้งมันจะเข้าไปผสมกันแล้วมันทำให้รสชาติทุกอย่างรวมกันนั่นคือพาสต้าที่อร่อยนะครับเดี๋ยวเรารอให้น้ำนี้เดือดหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องต้มเส้นพาสต้าอ่ะตอนนี้เราก็ใส่ลงไปแล้วก็จับเวลาแปดนาทีนะครับทุกคน ก็มันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับเราก็เอาเส้นพาสต้าเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับแล้วใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็คลุกเลยนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับเราจะต้องเก็บน้ำนี้ไว้น้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ต้มเส้นพาสต้ามามันก็จะเป็นแบบมีความเป็นสตาร์ชอยู่แล้วใส่เข้าไป ประมาณสักช้อนหนึ่งนะครับน้ำพอผสมกับน้ำมันมะกอกที่เราทำซอสอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นครีมมากขึ้นนะครับ เนี่ยความสุกต้องประมาณนี้ มันจะรู้สึกเหมือนมันไม่สุกแต่จริงๆมันสุกถ้าเรากัดแล้วมันไม่ได้ไปโดนแข็งๆข้างในอ่ะมันคือสุกนะครับนี่คือสุกแล้ว ตอนแรกมันดูเป็นน้ำใช่ไหมตอนนี้มันดูเป็นครีมมากขึ้นเห็นไหม เราไม่ได้ใส่ครีมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ พอเราใส่จานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ตบด้วยพาเมซานชีสนะครับ ข้างบนแบบนี้ แล้วก็พริกไทยเรียบร้อยนะครับแค่นี้คุณก็จะมีพาสต้าที่คุณรับประทานได้ทุกวันง่ายๆแบบดั้งเดิมจริงๆสไตล์คาลาเบรียเลยนะครับตอนนี้เราจะทอดหมูนะครับแต่ผมจะบอกว่าเราอย่าใส่น้ำมันเยอะเราไม่ต้องการให้มันทอดแบบจมนะครับเราต้องการทอดแบบทีละด้านตอนนี้เราก็พอน้ำมันประมาณปานกลางนะคราวนี้เราก็ลงไปทอดนะครับแบบนี้ เราทอดไฟปานกลางนะครับเพราะถ้าไฟแรงไปมันจะไม่อร่อยอ่ะแล้วถ้าสมมุติคุณเป็นแบบพวกแบบต้องการแบบทุกเม็ดจริงๆนะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ให้คุณตัดเปลือกอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับเราก็เอาใส่ลงไปด้วยนะครับน้ำมันในนั้นก็จะทำให้ไม่เลี่ยนอ่ะแล้วคราวนี้เราก็กลับด้านนะครับ ถึงแม้ในสายตาคุณอาจจะมองมันก็เหมือนทงคัตสึจริงๆจะไม่เหมือนคือที่อิตาลีเขากินอย่างเงี้ยเพราะว่ามันร้อนนะครับบางทีอยากกินของที่แบบเออมันมันทอดก็จริงแต่คือมันสบายตัวเบาๆนะครับทั้งพาสต้านี้แล้วก็มิลาเนเซ่เนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องบีบมะนาวใส่ไปด้วยนะอร่อยมาก ตอนนี้ระหว่างเรารอนะครับเราก็จะปรุง rocket salad เรานิดนึงนะครับโดยการใช้ balsamic น้ำส้มสายชูเอ้ยน้ำส้มสายชู balsamic นะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยนะครับง่ายๆ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาซับมัน พอเราซับมันเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาวางไว้นะครับ
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender.
Let me go. It's a new adventure. On a new adventure. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Don't call me up when you're feeling blue. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Let me go. It's a new adventure. It's a new adventure. It's a new adventure. I will surrender on a new adventure. I will surrender. Let me go.
ก็เรียบร้อยแล้ว มิลาเนเซ่หมูนะครับ จากแคว้นลอมบาร์เดีย เมืองมิลาน บรอกโคลี Linguine จากคาลาเบรียทางใต้อิตาลีนะครับ เรามาลองชิมกันดีกว่านะครับ หลังจากถ่ายรูปอะไรไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมชอบมะนาวเยอะนะครับ ผมจะบีบมะนาวเยอะมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใช่ไหมกินแบบมะนาวอ่ะ รสชาติหอมอะ หอม คือการที่กินกับ rocket salad balsamic แล้วก็ มะเขือเทศราชินีฮะเอาไปอบอ่ะ รสชาติมันเข้ามัน มันสดชื่น มันมีทั้งความเปรี้ยวความหวาน มีความเป็นแบบตุ่นๆของชีส ครบเครื่องจริงอะ แล้วมาลองกินพาสต้ากันดีกว่า อืม อร่อยมาก มันรู้สึกเหมือนไม่มันมีครีมใช่ไหมแต่เราไม่ได้ใส่ครีมเลยนะ แล้วมันไม่ใช่พาร์เมซานด้วย แล้วมันไม่ใช่เพสโต้ด้วย บางคนอาจจะคิดมันคือเพสโต้ มันไม่ใช่เพสโต้นะครับ เพสโต้นี่คือของเมืองเจนัว อันนี้คือของคาลาเบรียนะครับ มันสดชื่น มันเป็นการกินของทอด และเป็นพาสต้าที่ไม่เลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานผมลองทานแล้วผมจะบอกเลยว่า เชื่อเลยว่าเขาจะบอกมันไม่เลี่ยน มันกินยังไงก็ไม่เลี่ยน มันสบายตัว มันเบานะครับ ลองทำกันดูครับ ง่ายมาก มิลาเนเซ่และบรอกโคลี Linguine นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะนะครับ ก็ฝากช่วยแชร์กันด้วยนะครับ คนอื่นจะได้เห็นคลิปเราเยอะๆขึ้น จะได้ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะหาเมนูดีๆ ทำง่ายๆมาให้ท่านผู้ชมดูและทำได้ด้วยนะครับ กินกันต่อดีกว่า
Music's loud and I'm feeling alright. In slow motion, baby, it's just you and I. Yeah, the burn makes you feel so alive. And we live in the moment, so you living tonight. We're here.